สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Spectral Savanna นะครับ หรือว่าเกม Ultra Era Pet นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับสายฟรีนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราเก่งนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องขอตอบคำถามเพื่อนๆก่อนนะครับ ที่ถามว่าสำหรับเกมนี้เติมยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับที่ผมไปเช็คมาเนี่ยก็จะต้องใช้ในส่วนของบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าบัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับในการที่จะเติม ซึ่งผมก็เติมไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ที่ผมลองเช็คดูก็ไม่สามารถเติมได้เลยนะครับ ต้องใช้ช่องทางที่ผมพูดมาเมื่อกี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเติมได้ ก็ถ้าเกิดเติมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับสายฟรีเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากมีโปเกมอนนะครับ ขี่แบบนี้นะครับ เท่ๆนะครับ หรือว่าอยากทำให้โปเกมอนเก่งเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่เราต้องเตรียมแล้วก็ต้องสะสมไว้นะครับ หลักๆก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับสำหรับเพชรตัวนี้นะครับก็คือเราจะสามารถใช้ซื้อในส่วนของชุด costume นะครับ หรือว่าในส่วนของสัตว์ขี่นะครับโปเกมอนที่ขี่ได้หรือว่าในส่วนของยานพาหนะต่างๆนะครับ ก็สามารถซื้อได้เช่นกัน แต่ว่าจะซื้อได้เป็นครั้งคราวนะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่จะปล่อยให้เราซื้อเนี่ยจะมีมาเป็นบางครั้งนะครับ ถ้าเกิดกิจกรรมตรงนี้มานะครับ เราสามารถเข้าไปที่ store ได้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆดูตรงล่างสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Fashion Mall นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งในส่วนของชุด costume นะครับ ในส่วนของไอเทมต่างๆ รวมถึงสัตว์ขี่นะครับ หรือว่ายานพาหนะสามารถซื้อจากตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะมีมาเป็นบางครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเก็บสะสมในส่วนของเพชรไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สะสมอยู่ที่ 26,000นะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับที่สำคัญมากๆ เพชรนะครับก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าให้ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ พยายามสะสมไว้ ก็อย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมเพชรได้วันละเท่าไหร่นะครับ เราก็อย่าใช้หมดนะครับ พยายามออมเพชรไว้ เมื่อกิจกรรมมานะครับ เราก็จะสามารถที่จะซื้อในส่วนของชุดแฟชั่น หรือว่าไอเทมต่างๆ ได้นั่นเองครับ ในส่วนที่2นะครับที่เราจะต้องมีนะครับก็คือในส่วนของเงินในเกมนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่าในส่วนของเงินในเกมตัวนี้นะครับ มีความจำเป็นมากๆในการที่จะอัปเกรดโปเกมอนนะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำให้โปเกมอนเก่งเนี่ยเราจะต้องหาโปเกมอนแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปทำการแยกนะครับ ให้เป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์แล้วก็ทำการอัพดาวให้กับโปเกมอนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในการที่จะอัพโปเกมอนแต่ละตัวนะครับ วิวัฒนาการขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ไปอัพดาวได้เนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับจากตัวเนี้ยนะครับ มันชื่ออะไรไม่รู้นะครับ จะอัพไปเป็นเจ้าบัตเตอร์ไฟเนี่ยใช้เงินอยู่ 220,000นะครับ ซึ่งใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง การวิวัฒนาการแต่ละตัวนะครับ พัฒนาให้ไปเป็นระดับ 6 ดาวเนี่ยก็อาจจะต้องได้ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องพยายามเก็บสะสมไว้นะครับ ในส่วนที่3นะครับก็คือในส่วนของโปเกมอนนะครับ สำหรับการพัฒนาโปเกมอนนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำเลยว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปพัฒนาระดับ UR อย่างเดียวนะครับ เราสามารถพัฒนาระดับ SSR ก็ได้นะครับ หรือว่าพัฒนาระดับ SR ก็ได้ที่เราดูว่า skill ของเขาดีนะครับ skill เขา support ทีมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนก็สามารถพัฒนาได้นะครับ ไม่ใช่แค่ระดับ UR แค่อย่างเดียวนะครับ เพราะบางทีระดับ UR เนี่ยเขาอัปเกรดยากนะครับกว่าจะไปถึง 6 ดาวเนี่ยบอกเลยว่ายากมาก เพราะฉะนั้นระดับ SSR กับระดับ SR อาจจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดาวสูงกว่านะครับ ต่อให้เป็นระดับ UR ก็แพ้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่ออัพดาวได้ยากค่าพลังนะครับ มันก็จะน้อยตามไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีก็แนะนำเลยนะครับว่าเป็นระดับ SSR ก็ได้นะครับ ส่วนระดับ UR เนี่ยก็สามารถหาได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะช้าหน่อย ไม่เป็นไรครับ ก็ค่อยๆพัฒนาไปสำหรับโปเกมอนแบบ UR นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเติมนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเติมตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยปกติมันจะเป็นโปเกมอนตัวสีฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบพิเศษเนี่ยมันจะเป็นสีดำแต่ทีนี้นะครับ ข้อความยากของโปเกมอน แบบพิเศษก็คือการพัฒนาครับ การพัฒนาที่จะพัฒนาต่อให้ไปเป็น ระดับที่เยอะกว่า 6 ดาวนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นโปเกมอนแบบพิเศษนะครับเนี่ยครับ เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับ 6 ดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อถึง 6 ดาวเสร็จนะครับ เราจะต้องไปพัฒนาให้เป็นระดับ 7 ดาวนะครับ ซึ่ง 7 ดาวเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่ไปถึง 7 ดาวนะครับ ก็มันไม่เป็นดาวนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่ามันสามารถทะลุไปจาก 6 ดาวเพิ่มขั้นขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะทำง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับ UR แบบพิเศษ อย่างเช่นตัวเนี้ยครับ ถามว่าเจ้าตัวนี้ผมมีในคลังไหมมีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ พัฒนาไปเป็นแบบพิเศษแบบ มากกว่า 6 ดาวได้ เพราะว่ามันจะต้องใช้โปเกมอนแบบพิเศษเหมือนกัน ถึงจะสามารถพัฒนาร่างขึ้นไปได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ซึ่งผมมีตัวนี้แต่ว่าไม่ใช่แบบพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาโปเกมอนแบบพิเศษเพื่อจะ พัฒนาข้ามจาก 6 ดาวไปเป็น 7 ดาวนะครับ สามารถทำได้ยากมากนะครับสำหรับโปเกมอนแบบพิเศษ เพราะฉะนั้นตัวที่จะทำง่ายๆนะครับ ก็คือโปเกมอนแบบธรรมดานะครับ เราสามารถ ทำนะครับจาก 6 ดาวไปเป็น 7 ดาวได้ อย่างเจ้าไคริวของผมนะครับ ถามว่าผมมีไคริวแบบพิเศษไหมนะครับ มีนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเจ้าไคริวแบบพิเศษของผมนะครับ อันนี้อัปเกรดไปนะครับ ขอเก็บไปก่อนนะครับ จะเอาเจ้าไคริวออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยโปเกมอนระดับ UR ผมก็มีเยอะนะครับ แต่ว่ามันพัฒนายากนะครับ ก็เลยจะต้องจงใจเลือกนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งในการที่เราจะเลือกพัฒนานะครับ มันจะไปได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดเราจะพัฒนาระดับ UR ไปพร้อมๆกันเนี่ย หรือว่าแบบพิเศษไปพร้อมๆกันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเจ้าไคริวแบบพิเศษนะครับ จะเป็นตัวสีออกเขียวๆนะครับ เขียวเทาๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่พัฒนานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปถึง 6 ดาวเนี่ย ถ้าเกิดผมจะอัพไปเป็น 7 ดาว หรือว่าทะลุ 6 ดาวเนี่ย ผมต้องใช้เจ้าไคริวแบบพิเศษเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็หาได้ยากนะครับ แต่มันก็มีจุดหาอยู่ในเกมอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าไคริวธรรมดาเนี่ย ทำได้ง่ายนะครับ สามารถทำให้ทะลุถ้าถึง 6 ดาวทำให้ทะลุ 6 ดาวไป 7 ดาวได้ง่ายมากกว่านะครับ ผมก็เลยยัง เลือกใช้เจ้าไคริวแบบธรรมดาอยู่นะครับ เพราะว่า ถามว่าค่าพื้นฐานก็อาจจะต่ำกว่าแบบพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเก่งกว่าเพราะว่ามันพัฒนาง่ายกว่านั่นเองครับ อันนี้ก็คือในส่วนของสายฟรีนะครับที่เราจะทำได้นะครับ ก็คือในส่วนของเพชรนะครับ ส่วนของเงินในเกมแล้วก็การพัฒนาโปเกมอนนะครับ ไม่ต้องไปเน้นที่ระดับ UR เยอะนะครับ เอาแค่ระดับ SR นะครับ หรือว่าระดับ SSR ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ UR เนี่ยก็พัฒนาด้วยนะครับ แต่ว่าพยายามพัฒนาทีละตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะพัฒนาทุกตัวให้มันเก่งพร้อมกันเนี่ยสายฟรีค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดเราพัฒนาได้เก่งนะครับ ระดับ UR สักหนึ่งตัวเนี่ย การที่เราลงต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ ถ้าตัวเราเก่งจริงๆเนี่ยมันสามารถชนะได้ทีละ 4-5 ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามปั้นทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับ อัพทีละตัวไปเรื่อยเราก็จะเก่งนั่นเองครับ ในส่วนของเรื่องเลเวลเหมือนกันนะครับ เลเวลก็สำคัญนะครับ เพราะว่าในส่วนของโปเกมอนเนี่ย ทั้งสายฟรีสายเติมนั่นนะครับ ก็คือสำคัญหมด เพราะว่าระดับเลเวลของโปเกมอนก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครเรานะครับ ซึ่งเลเวลก็ จะสามารถเก็บได้จากในส่วนของ quest นะครับ quest หลักนะครับ แล้วก็ quest ต่างๆ quest ประจำวันพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถให้ค่าประสบการณ์เราได้เหมือนกันนะครับ ก็จะขอสรุปนะครับ สรุปก็คือสำหรับสายฟรีนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือ1ในส่วนของเพชรนะครับ สะสมไว้เพื่อที่จะซื้อชุด costume นะครับ หรือว่า item ต่างๆ ที่จำเป็นที่สำคัญนะครับ 2 ก็คือในส่วนของเงินในเกมนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการอัปเกรดโปเกมอนนะครับ 3 ก็คือการพัฒนาโปเกมอนนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องพัฒนาระดับ UR ไปทีเดียวนะครับ สามารถพัฒนาระดับ SSR นะครับ แล้วก็ระดับ SR ไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันพัฒนาง่ายแล้วก็จะเก่งเร็วนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนที่ 4 ก็คือในการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับตัวละครเรานะครับ เพื่อให้โปเกมอนของเราเลเวลสูงขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ หลักๆก็แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราพยายามเนี่ยสายฟรีก็สามารถที่จะชนะผู้เล่นคนอื่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมให้ดูสุดท้ายก่อนนะครับ อย่าง arena ของผมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ติดอยู่ที่อันดับ 8 นะครับ ถามว่าผมจะไปขึ้นอันดับ 4 อันดับ 3 ได้ไหมก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าบางทีผมก็ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าผู้เล่นอื่นเขาก็โจมตีเรานะครับเขาก็ต่อสู้กับเราเขาก็ชนะเขาก็เลื่อนลำดับขึ้นนะครับ เราก็เลื่อนลำดับลง แต่อย่างน้อยเราติด1ใน 10 ก็ถือว่าเราไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับสายฟรี เพราะฉะนั้นก็ลองเอาแนวทางนี้นะครับ ไปใช้เป็นแนวทางในการเล่นก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเติมเราก็เก่งได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ